Oh, hell no!
โอเคนะครับ ผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เราก็มาอยู่กันรายการ myboy sonic นะวันนี้เราจะมารีวิวปืน อย่างที่ก็รู้ๆกันดีเนาะก็ด้านหน้าผมเลยนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ ก็คือ เอ็ม หกสิบ นะครับผมเป็นปืนที่ ไม่ต้องพูดสรรพคุณอะไรให้มากนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องสรรพคุณเลยเราบอกของแต่งก่อนแล้วกันเนาะของแต่งผมใช้เป็นนะครับผมเป็น Reflex Sight Muzzle Booster Folding Grip Eraser และขาดไม่ได้ครับ Ammo Piercing นะครับผมเนาะ วันนี้เราจะมารีวิวปืนนี้กันนะ ก็ผมขอย้อนความไปเลยแล้วกันเนี่ยย้อนประวัติศาสตร์เนาะก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ย สมัยตอนนี้ไอ้ปืนเชียเนี่ยมัน มันยังไม่ไม่ god มากนะครับ สมัยก่อนปืนเนี่ยเป็นปืนที่ไม่มันไม่ใช่ god อ่ะมัน god แต่สมัยก่อนแล้วแหละ คือมันพระเจ้าตั้งแต่พระเจ้าตั้งแต่สมัยไหนวะ ไอไอสมัยตอนที่แบบไอ้นั่นอ่ะ สมัยตอนที่เกมเกมเปิดใหม่ๆเลยอ่ะสองพันสิบหกอ่ะสมัยก่อนอ่ะคือ มันเป็นปืนที่ bullshit มากๆ คือ bullshit ทุกอย่างนะครับ ไอ้เหี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เมื่อก่อนมันจะดีเรื่อง fire rate เอาไอ้เหี้ยกูเผลอกดฆ่าตัวตาย คือเมื่อก่อนมันจะดีเรื่อง fire rate นะแต่ปัจจุบันนี่คือ fire rate โดน nerf นะเมื่อก่อนนี่ fire rate มันเมื่อก่อน เอ็ม หกสิบ นะ fire rate จะเร็วกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ด้วยความที่ว่าปรับใหม่ ปืน มันจะมันเหมือนลั่นช้าลงนะแต่สิ่งที่ทำให้แต่แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ปืนเนี่ย มันยังคงโดดเด่น เห็นไหมครับ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ คือผมแบบอย่างเงี้ยยิงที่ไฟเงี้ย แล้วแม่งตายสองเลยอ่ะคือแบบ ขนาดที่ไฟนะครับให้ไฟนะยังตายยังเก็บสองได้อ่ะ นี่ขนาดผมยิงไม่เล็งนะยิงแบบกาดยิงอ่ะยังโดนอ่ะคิดดูแล้วกัน ขนาดโดน nerf นะ ดู โกงเกิน ไอ้เหี้ยกระสุนหมด ผมจะผมขอรีวิวไปคลิปสั้นๆแล้วกันเพราะว่าถ้าสมมติผมอัดคลิปนานกว่านี้ผมว่าผมอาจจะโดนเตะนะครับเนาะผมเลยคิดว่า เอาตอนเกมกำลังตามๆนี่แหละมันจะได้แบบความจริงผมเข้ามาแล้วผมก็อัดเลยนะไม่ได้รอแบบรอแบบเกมเริ่มใหม่เลยเพราะว่ามันมันไม่ใช่ปืนที่แบบ ไม่ใช่ปืนที่เหมือนชาวบ้านนะครับมันเป็นปืนที่แบบมันเสี่ยงต่อการมันเสี่ยงต่อการโหวตเตะแล้วครับคือมันว่อนตีนมากปืนเนี่ยผมเลยคิดว่าเอาคลิป สามสี่ นาทีก็เอาครับเพราะว่า ปืนนี่มันเป็นปืนที่ toxic มากแล้วก็ คือคือถ้าเป็นปืนอย่างพวกเอ่อ เอ สิบสอง พวก เอช เค สองหนึ่ง พวก เอ็ม หกศูนย์ นี่ผมอาจจะเล่นแบบว่าเล่นไม่เต็มเกมอะครับ เข้าใจเล่นไม่เต็มเกมไหม คือถ้าอย่างเกมปกติทั่วไปผมจะเล่นเกมเต็มเกมสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วแต่เกมนะครับผมแต่อย่างปืนเนี่ยเห็นไหม <coughs> ครูจะรู้กันดีนะว่าถ้าผมเล่นถึงสิบนาทีมันจะขนาดไหนนะครับเนาะ คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะคลิปอาจจะสั้นหน่อยก็ขออภัยด้วยนะผมเนาะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือว่าอย่างที่ผมว่าไปข้างต้นแหละมันเพราะไม่งั้นแล้วก็ผมอาจจะอัดคลิปไม่ได้อะอาจจะแบบอาจจะต้องผมขี้เกียจตัดนะ ตัดขี้เกียจเชื่อมคลิปด้วย นะดูสรรพคุณนะครับ สรรพคุณด้านของการยิงนะ ดีขนาดไหนดูเองครับผม นะ โคตร overpower ดีมาก นะไม่คือคือเป็นปืนที่ไม่ต้องคุยไม่ต้อง ดูเองครับ ดูเองครับ นะ สรรพคุณดูดูเองครับดูดูดูนะ ดูเองครับ เดี๋ยวบอก คุณดูเองครับ นะว่ามัน โกงขนาดไหน นะครับ มัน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 เป็นปืนก๊อตขนาดไหนนะครับให้ดูนะเอาที่ใครยิงคุณ แน่ เฮ้ยดิ เฮ้ยน่ามี โอ้โหเนี่ยขนาดดูขนาดผมนะยังเก็บสามได้สบายๆคิดดูท่านผู้ชม ว่าถ้าเป็นพวก pro player จะขนาดไหนอะท่านผู้ชม อุ้ย สองนัดเลยเหรอ ไม่รู้นะเมื่อกี้เห็นน่าจะโดนสองไม่ก็สามเนี่ยตาย นะ โอเคคลิปอาจจะสั้นหน่อยก็ขออภัยด้วยนะผมผมอัดแค่นี้แหละ ไม่อยากโดนเตะมากกว่านี้นะ นี่กูพูดกี่ครั้งวะเนี่ย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันก่อนเรื่องของข้อดีข้อเสียนะแล้วก็แนะนำไหมสำหรับความจริงไม่ต้องแนะนำหรอกการแข่งขันเพราะว่าปืนนี้ถูกแบนจากการแข่งขันนะครับแต่ถ้าสมมติทัวร์ไหนหรือการแข่งไหนที่มันที่มันแบบหยิบหยิบ เอ็ม หกสิบ ได้ก็หยิบครับผมโคตรดีนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องข้อเรามาคุยกันเรื่องของข้อดีกันก่อนนะข้อดีของมันคือ ปืนเนี่ยอย่างได้เลยปืนเป็นปืนที่คือมันลั่นช้าครับแล้วอ่ะแล้วมันลั่นช้ามันเป็นข้อดีตรงไหนอย่างแรกคือพวกไอ้ปืนลั่นช้ามันเป็นข้อดีตรงที่ว่าปืนมันจะดีดช้าผมยิ่งเป็น เอ็ม หกสิบ เนี่ยคือ ความจริงเกมเนี่ยมันเป็นมันเป็นทุกปืนแหละคือยิ่งปืนดีดยิ่งปืนลั่นช้าปืนจะดีดช้าช้าช้า การจะความเร็วของการดีดปืนเนี่ยมันจะช้าหรือจะเร็วเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ fire rate ปืนครับผมอ่าแล้วปืนนี้เป็นปืนที่ fire rate น้อยมากๆอยู่ที่หกร้อยกว่าซึ่งถือว่าไม่ไม่มากนะครับแต่มันก็เป็นข้อดีอย่างของมันคือด้วยความที่กระสุนมันมีร้อยนัดทำให้ปืนเนี่ย สแปมได้นานนะผมได้นานมากคือค้ำไม่ยันยันยันเจ็ดยันแปดโมงเช้าครับพูดอย่างนี้เลยนะคือแบบ โอ้แบบ ไม่อยากอยากจะพูดอะไรเรื่องการเรื่องปืนเนี่ยแล้วปืน damage คือสามนัดตายระยะใกล้คือ โอ overpower มากครับแล้วก็เป็นปืนที่ยิงสี่นัดตายระยะไกลอ่ะซึ่งแบบเข้าใจไหมใส่ เอ พี ค่าเจาะ สี่จุดห้า ครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรมาดูดูค่าเจาะนะฮะนี่ฮะ สี่จุดห้า คุณ เข้าใจไหม คือมัน มันเป็นปืนที่ ไม่ต้องสรรหาเลยมาพูดนะครับ ดูดู status เองนะ ดู ดูไว้นะฮะ ส่วนข้อเสียมีแค่สองข้อครับผมวิ่งช้า reload ช้าแค่นั้นเลยครับผมแค่นี้จริงๆนะ แล้วก็ ผมไม่ค่อยแนะนำให้เอาปืนนี้ออกไปเล่นเท่าไหร่นะครับผมถ้าคุณถ้าคุณหน้าด้านพอผมแนะนำเอาปืนนี้ลงเอาเล่นได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม ลงเอาเล่นนะไม่ใช่ลงแข่งนะครับถ้าเอาเล่นนี่คือเล่นได้ครับแต่ คุณอาจจะโดนว่อนว่อนถ้าคุณเล่นโหดอ่ะคุณอาจจะโดนเตะโดนเตะได้นะผมเพราะปืนนี้เป็นปืนที่โคตร toxic นะครับผมจริงคือ god มาก god มาเกือบสี่ปีละสำหรับปืนนี้เนาะ ก็โอเคก็วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยขออภัยด้วยนะผมโอเคส่วนใครชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ช่อง myboy sonic เนาะส่วนใครอยากจะ donate อยากสนับสนุนผมผมจะทิ้งลิงก์ donate ไว้ด้านล่างเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม